ชาวพม่าขอร้องเจ้าหน้าที่ไทยหากพรรคพวกทำผิดไม่ให้จับกุมด้วยเหตุผลที่แปลกรู้แล้วต้องทึ่งกันทีเดียวสวัสดีครับพบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับและสำหรับคลิปนี้เป็นความเคลื่อนไหว มาจากการรายงานข่าวของสื่อพม่าที่ชื่อว่า Khit Thit Media เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีการรายงานข่าวการจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวพม่าที่เข้ามาทำมาหากินแบบผิดกฎหมายในประเทศไทยเช่นการขายรถจักรยานยนต์ขับรถในประเทศไทยมีการจับกุมชาวพม่าสองคนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ทำงานเป็นพนักงานขายที่ร้านค้าในจังหวัดเชียงใหม่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเชียงใหม่เข้าตรวจสอบพนักงานขายทั้งสองคนไม่ได้รับอนุญาตไม่มีเอกสารถูกจับในข้อหาทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตและอีกกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ตำรวจไทยจับกุมสามีภรรยาชาวพม่าขายเครื่องสำอางและสินค้าอุปโภคบริโภคออนไลน์ มีจำนวนกว่า ห้าพัน รายการมีงานมากมายในประเทศไทยที่คนต่างชาติห้ามทำทั้งขายของขี่รถมอเตอร์ไซค์ขับรถยนต์มีการร้องเรียนว่าชาวพม่าทำงานที่กฎหมายห้ามโดยเจ้าหน้าที่จะเพ่งเล็งไปที่ชาวพม่าและจับกุมสำหรับนายหน้าจัดหาแรงงานพม่าคนหนึ่งได้แสดงความกังวลว่านี่คือเวลาของชาวพม่าที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยต้องตระหนักและเตรียมพร้อมเมื่อเศรษฐกิจไม่ดีคนพม่าที่ซื้อรถซื้อบ้านบ่นไปที่นั่นเวลานี้แรงงานพม่าในไทยต้องระมัดระวัง สื่อยังรายงานเพิ่มเติมว่าหน่วยงานไทยกำลังจับแรงงานชาวพม่าส่งกลับไปยังสภาทหารและกองทัพหลังจากนั้นเยาวชนจะถูกบังคับให้ฝึกทหารครับเป็นสองกรณีที่แรงงานชาวพม่าที่ทำผิดกฎหมายในไทยและถูกจับกุมและดูเหมือนว่าจะสร้างความกังวลให้กับชาวพม่าเพราะทั้งสื่อและนายหน้าแรงงานชาวพม่ามีการเตือนชาวพม่าที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยให้ระมัดระวังตัวเพราะอาจจะถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษหากทำความผิดต้องถูกจับส่งตัวกลับให้รัฐบาลทหารพม่าและอาจจะโดนบังคับไปเกณฑ์ทหารจากรายงานข่าวนี้ทำให้มีชาวพม่าเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากหลายคนไม่ค่อยพอใจต่อว่าเจ้าหน้าที่ไทยไม่ควรมาจับพวกเขาจับไปแล้วไม่ควรส่งตัวให้รัฐบาลทหารพม่าอีกส่วนหนึ่งก็เห็นว่าชาวพม่าต้องทำตามกฎหมายของประเทศที่ตัวเองไปอาศัยอยู่และบางคนเข้ามาขอร้องไม่ให้จับกุมชาวพม่าถึงแม้จะทำผิดกฎหมายเหตุผลที่แปลกแหวกแนวครับและก่อนจะไปฟังรายละเอียดคอมเมนต์ความคิดเห็นของชาวพม่าต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสารพัดสารพันยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ชาวพม่าคนแรกเข้ามาพูดประชดว่าทำไมไม่ประกาศว่าได้รับอนุญาตให้ทำงานเป็นทาสคอมเมนต์ต่อไปอาจจะเป็นชาวพม่าที่ถูกจับกุมเพราะขายของออนไลน์จากรายงานข่าวก็มีความเป็นไปได้เพราะเขาบอกว่าของทั้งหมดมูลค่ากว่า สิบสอง ล้านบาทโดนยึดหมดขอโทษชาวพม่าของเราระวังกันเป็นพิเศษนะเจ้าภาพก็บูลลี่เกินครับก็ต้องถือว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์รายใหญ่อีกเจ้าหนึ่งน่าจะขายของออนไลน์มานานพอสมควรเพราะมีสินค้ากว่า ห้าพัน รายการมูลค่าสูงถึง สิบสอง ล้านบาทและอาจจะมีเครือข่ายแม่ค้าออนไลน์ชาวพม่าด้วยกันเพราะยังมีการเตือนให้ระมัดระวังตัวกันด้วยมีการตอบกลับคอมเมนต์นี้ซึ่งไม่เห็นด้วยกับเจ้าของคอมเมนต์โดยบอกว่าไม่สามารถพูดเช่นนั้นได้มันมีกฎหมายทำไมเขาไม่เปลี่ยนวีซ่าธุรกิจเพื่ออสังหาริมทรัพย์เมื่อคุณยื่นขอวีซ่าธุรกิจไม่มีอะไรเกิดขึ้นในการขายหรือขายสิ่งที่ได้รับอนุญาตตอนนี้เหตุผลที่ประเทศไทยคนเยอะขนาดนี้ความคิดเห็นต่อไปพูดถึงการขับรถในประเทศไทยว่าเดาว่าถ้าคุณมีใบขับขี่คุณจะต้องขับรถมีคอมเมนต์ตอบกลับเพื่ออธิบายการขับรถในประเทศไทยของชาวต่างชาติให้ฟังว่าไม่มีปัญหากับรถของคุณเองต้องเป็นรถส่งของคนต่อไปมีความสงสัยว่าประเทศไทยไม่พลาดสิ่งที่ผิดคือการห้ามแรงงานต่างด้าวทำไมพวกเขาถึงทำเช่นนั้นและมีคอมเมนต์พูดเสริมสั้นๆว่าโปรดเห็นใจและมีอีกคอมเมนต์ตอบกลับว่าอย่าพูดอะไรที่ไม่เกี่ยวกับคุณทุกคนที่ขโมยพม่าจะต้องถูกจับและติดคุกคนต่อไปเหมือนจะเข้ามาเตือนสติเพื่อนร่วมชาติของเขาไว้ว่าพม่าควรหยุดทำสิ่งที่ไม่พ้นกฎหมายไทยได้แล้วตอนนี้หากพบที่หลบภัยในยามยากลำบากใจเย็นไว้ได้โปรดอย่าทำแบบนี้สับสนไปหมดเพราะพวกพม่าที่มาถึงทำเป็นไม่รู้การเมืองมันต่างกันเราเลยปะปนกันไปทรมานจงตื่นตัวและสงบไว้คนต่อไปเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าจดจำจิตวิญญาณของเพื่อนบ้านและประเทศอาเซียนสิ่งที่ยากคือถ้าคนพม่าหลายคนเรียนรู้ที่จะทุกข์ทรมานมีคอมเมนต์ตอบกลับจากคนไทยว่าทำผิดกฎหมายเข้าใจอะไรยากไหมมีคอมเมนต์จากชาวพม่าตอบกลับคนไทยอีกครั้งที่ฟังแล้วน่าจะทึ่งกันนะครับโดยเขาบอกไว้แบบนี้ครับความสุขสำคัญกว่ากฎหมายครับมันก็ไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนเลยนะครับเพราะว่าแต่ละประเทศมีกฎหมายไม่ปฏิบัติตามกฎหมายก็ต้องถูกดำเนินคดีหากใช้ตรรกะความสุขสำคัญกว่ากฎหมายสังคมคงวุ่นวายเรียกว่าเป็นแนวคิดที่เห็นแก่ตัวแบบพิสดารดีนะครับความคิดเห็นต่อไปเขาพูดเตือนให้คิดถึงคนพม่าที่คนอื่นที่อยู่ในประเทศไทยว่าคุณรู้ไหมว่าปัญหาหลักคืออะไรกลุ่มชนกลุ่มน้อยในประเทศไทยมาประเทศอื่นๆและใส่ทองและเงินสำหรับทำธุรกิจของตัวเองอีกมากมายแขกคนไหนมาบ้านทำตัวไม่สนใจเจ้าบ้านโดนจับเรียบง่ายเพราะปลาไม่ได้มีตัวเดียวแบบนั้นชาวพม่าในประเทศไทยก็เดือดร้อนกันหมดมีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าฉันไม่ได้บอกว่าไม่เห็นด้วยฉันก็อยู่ในประเทศไทยประชาชนคนอื่นมาทำงานที่ประชาชนตัวเองกำหนดจะชอบไหมมุมมองถัดไปกล่าวว่าไม่ใช่พม่าเรียนรู้กฎด้วยมันคือประเทศไทยคุณจะทำเหมือนพม่าไม่ได้ คนต่อไปพูดในลักษณะคล้ายกับมุมมองที่ผ่านมาว่าระวังให้มากเชื่อฟังกฎหมายของประเทศอื่นๆในประเทศอื่นๆความคิดเห็นต่อไปตั้งข้อสงสัยทางการไทยว่าทำไมรัฐบาลของคุณถึงจับคนไปให้รัฐบาลทหารพม่าประเทศอื่นๆมีอายุพนักงานมากกว่าหนึ่งปี คนไทยตอบกลับว่าเพราะเป็นรัฐบาลเดียวที่มีอำนาจและคุยรู้เรื่องในตอนนี้ชาวพม่าที่ถูกส่งกลับคือรัฐบาลพม่าไม่ต่อวีซ่าให้แต่พวกที่ผิดกฎหมายก็ออกไปก่อนไม่ได้มีปัญหาครับหลังจากนั้นก็โต้แย้งกันอีกหลายคอมเมนต์สำหรับชาวพม่าคนนี้กับคนไทยเขาไม่พอใจที่ทางการไทยเราส่งชาวพม่ากลับไปให้รัฐบาลทหารต่างชาติทำผิดกฎหมายต้องถูกส่งตัวกลับไปยังประเทศต้นทางตอนนี้รัฐบาลทหารพม่ายังคงบริหารประเทศอยู่ก็ต้องมีหน้าที่รับชาวพม่าที่ส่งตัวกลับไปดำเนินการต่อเป็นเรื่องปกติและปัญหาการไม่ต่อวีซ่าวีซ่าการทำงานมีอายุสั้นมันเป็นเรื่องภายในประเทศพม่าก็ต้องไปเรียกร้องเอากับรัฐบาลทหารพม่ากันเองเอาละครับข้ามไปความคิดเห็นของชาวพม่าคนต่อไปพูดแบบน้อยเนื้อต่ำใจว่าในประเทศของฉันผู้คนกำลังออกไปและดิ้นรนและประเทศเพื่อนบ้านกำลังถูกเหยียบย่ำต่อไปเป็นความคิดเห็นปิดท้ายของคนไทยเป็นการอธิบายเหตุผลให้ชาวพม่าเข้าใจว่าเสียใจที่พวกคุณต้องลำบากแต่อยากให้มองมุมของเจ้าของประเทศในอีกมุมบ้างประเทศไทยต้องยึดถือผลประโยชน์ชาติตนเองเป็นอันดับแรกเรื่องของเรื่องคือในโพสต์นี้ชาวเมียนมาทำอาชีพที่มีเฉพาะคนไทยเท่านั้นที่สามารถทำได้ซึ่งมันส่งผลเสียต่อคนไทยและเศรษฐกิจไทยเราจึงจำเป็นต้องจับกุมครับก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวพม่าที่มีต่อกรณีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยจับกุมแรงงานพม่าที่เข้ามาทำมาหากินผิดกฎหมายในเมืองไทยถูกส่งกลับประเทศรัฐบาลทหารพม่ามารับไปดำเนินการต่อมีทั้งส่วนที่ไม่พอใจไม่เห็นด้วยและพวกที่เตือนสติเพื่อนให้ยอมรับปฏิบัติตามกฎหมายประเทศที่ตัวเองไปอาศัยอยู่และมีบางคนขอร้องให้ยอมรับการทำผิดกฎหมายด้วยเหตุผลความสุขสำคัญกว่ากฎหมายซึ่งเป็นวิธีคิดที่พิสดารดีนะครับฟังแล้วทึ่งเลยแต่มันก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะคิดกันแบบนี้นะเพราะมีเงื่อนไขง่ายๆคือทุกประเทศมีกฎหมายหากมีชาวต่างชาติเข้ามาอยู่อาศัยทำมาหากินแล้วทำผิดกฎหมายภายหลังถูกจับส่งตัวกลับประเทศเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลและอยากเห็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของไทยกวาดล้างแรงงานต่างด้าวที่ยังคงทำผิดกฎหมายอย่างเข้มงวดต่อไปและนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับรับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปหากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้รบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ